ตื่นได้แล้ว
ตื่นมาตีสามทำไมน่ะเหรอ เพราะเรามีภารกิจนะสิ ภารกิจนี้เรารอมาตั้งนานแล้ว ภารกิจฟิชโชที่เราเก็บเป็นความลับมานาน เพราะถ้าบอกใครต่อใครก็จะมีแต่คนห้าม ภารกิจนี้มันไม่เหมือนกับทุกๆวัน เราต้องตรวจเช็ครถก่อนออกให้ดี จากทริปแรกที่เราไม่งอแง ก็ไปสู่ทริปที่สองของการกลับบ้าน นั่นก็คือสงขลา สี่ร้อย กว่าโล กับ หก ชั่วโมงเศษๆ แต่เราคงไม่ใจร้ายกับตัวเองขนาดนั้น เดี๋ยวร่างกายด่าแม่เอา ขาไปเราเลยคิดว่าจะแวะพักก่อนที่กระบี่ ระยะทาง สองร้อย โล กับเวลา สาม ชั่วโมงเศษๆ ขับไปก็ดีนะ มันไม่ร้อนเลย แต่วังเวงอยู่ เช้ามาก็แวะร้านขายอาหารที่ตลาด ได้กินข้าวต้มในแบบฉบับที่สมัยก่อนเคยกิน เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยนะ อยู่ในหุบเขา มองไปทางไหนก็ชื่นใจ ไม่รู้ใครคิดอะไรยังไง แต่เวลาเราไม่สบายใจอ่ะ ธรรมชาติมักมีพลังให้เราเสมอ ถึงแล้วที่พักของเรา wareerak Hot Spring and Wellness เราไปไหนไม่ไกลจาก Wellness หรอก อายุปูนนี้แล้ว ต้องการพลังบำบัด ไปดูในห้องกัน เราพักเป็นวิลล่าแบมบู หรือเราเรียกว่าขนำน้อยคอยเรา บรรยากาศกว้างขวางเป็นธรรมชาติดีนะ ทุกอย่างตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเนี่ยต้องสนิทกันจริงๆนะ เพราะมันไม่มีประตู และที่สำคัญเราเห็นโอ่งไว้ทำอะไรเนี่ย โอเค เราวางกระเป๋ากันแล้วไป next station เลย คือสระมรกต ระหว่างทางเราก็ผ่านดงยางพารา มันสวยดีนะ เอาจริงๆไหม การที่เราได้อยู่สงบเงียบคนเดียว มองไปที่อะไรที่เป็นธรรมชาติน่ะ บางทีความเงียบมันก็เป็นคำตอบที่ดีในชีวิตเรานะ อินดี้จนพอใจแล้ว เราก็ถึงเวลาขับไปที่สระมรกตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พัก น้ำแป้นแล้นใสตั้งแต่หน้าประตู ก็ต้องเดินกันไประยะทางระดับหนึ่งเนาะกว่าจะถึง พอถึงมันก็จะมีบอกว่าสระมรกตอยู่นี่จ้า เราก็เดินกันไปเลย มันจะมีสะพานทอดเข้าไป โชคดีว่าตอนที่เราไป มันไม่มีคนเท่าไหร่ มันมีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งก็ออกไปพอดี ดังนั้นสระก็เป็นของเรา ที่ของฉัน แหม่ตอนแรกว่าจะ private แล้ว ลืมไปว่ามีคู่รักหนึ่งคู่ อื้อหือรักกันจังเลยข้างหลังน่ะ รักกันจังเลย อื้อหือหันไปดูเอาตัวปิดแม่งเลย เชอะ รักกันเกินปุยมุ้ย อย่าให้เห็นนะว่าเลิกกันจะสมน้ำหน้าให้ แน่พาน แต่น้ำมันใสจริงๆนะ ใสแบบสบายใจ ไม่เย็นเกิน ไม่ร้อนเกิน ใสจนเรารู้สึกว่า โชคดีจัง ที่มีอะไรแบบนี้ใกล้ๆตัวเรา นี่นี่นี่ตามมาดูเร็ว แถวเนี้ยมันจะมีปลาด้วยนะ เล่นน้ำจนหนำใจแล้ว ก็กลับกันดีกว่า เพราะเรามีประชุมต่อตอนบ่าย ไฮโซปะล่ะ พานายมาเที่ยวกระบี่ด้วย พระเจ้าจอร์จ
ยังไงนะคะ
ไม่ได้ capture ไอ้จากใน บี ที ส่งให้ใครเลย
อ๋อ
นั่งประชุมไปสักพัก ตาเริ่มปรือ เอนหลังหน่อยละกัน ไม่มีใครเห็นหรอก และแล้วประชุมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป อาบน้ำร้อนบรรยากาศดีมากเลย ให้ดูบรรยากาศ
โดยโรงแรมแห่งนี้ก็มีน้ำพุร้อนส่วนตัวเนาะ ก็ดึงมาจากน้ำพุร้อนธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็มาขังไว้ในแอ่งที่สร้างไว้ วันนี้น้ำก็ค่อนข้างร้อน ซึ่งแต่ละแอ่งเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันแล้วแต่ว่าเราชอบตรงไหน เราจะเห็นเป็นเตียงอยู่ใกล้ๆ อันนั้นไม่ใช่เตียงผู้ป่วยนะ เป็นเตียงนวด เพราะที่นี่เขาเป็น wellness เขาจะใช้พลังของน้ำแร่บำบัดพร้อมกับนวดนะ ส่วนตัวเราตอนนี้เลือกที่ลงได้ละ
ร้อน ร้อนจริงๆด้วย แล้ว
เอาจริงๆไหม น้ำโคตรร้อนเลย กว่าจะทำใจได้ ต้องทำใจแล้วทำใจอีก แหม่ นี่มันทรงผมแอร์การบินไทยนี่
อุ้ยมันแห้ง
ใครยังไม่เคยเห็นแอร์โฮสเตสแช่น้ำร้อน ก็มาดูกันนะจ๊ะ
อันนี้คือเหงื่อที่ ได้มาจากการ ลงไปแช่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ที่นี่มีสมนาคุณพิเศษว่า ใครมาพักสามารถแช่บ่อน้ำร้อนได้ทั้งวันเลยค่ะ ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง piyada มาแช่ไม่ถึง สิบ นาที ก็เกินพอแล้วค่ะ เดี๋ยว เรามาลองบรรยากาศกลางคืน เขาบอกว่า กลางคืนที่นี่เดี๋ยว มี ให้แช่แล้วก็เขาเปิดไฟไว้ เรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะโรแมนติกหรือว่าวังเวงแค่ไหน เรามาดูกันนะคะ
ด้วยความที่เราอยากเก็บบรรยากาศทั้งตอนเย็นและตอนค่ำ เราก็เลยเลือกที่จะนั่งรอดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศสิ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นญี่ปุ่น แช่ในออนเซ็น มันจะเป็นยังไงบ้างนะ อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันไง
นี่ก็เป็น บรรยากาศกลางคืนของที่นี่เนาะ ก็เหมาะแก่ จะบอกว่า เหมาะแก่การนั่งสมาธิ มาก นั่งไปได้ สักพักนึงเมื่อกี้ โอเคนะ ระหว่างนั่งสมาธิแล้วได้ยินเสียงน้ำไหล ก็รู้สึกสงบดี อยู่เฉยๆมันก็คุ้มแล้วนะเนี่ย
สุดท้าย โชคก็เข้าข้างเรา
ใช่อันนี้โอเค
เราเจอบ่อที่มีอุณหภูมิพอดี
โอเค โอ้โห แล้วยูก็ไม่บอก อืม อืม เฮ้ย ดีอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดีก็อยากบอก
บรรยากาศดีโคตรจะฟินเลย จบกันไปแล้วกับค่ำคืนของความฟิน คืนนี้นอนกันก่อนนะ Good night วันนี้ก็วันที่สองแล้ว เดินทางต่อไปที่สงขลา
ยังไง พาเราไปกินข้าวเหรอคะไปไปนำนำ
ตื่นเช้ามาเจ้าถิ่นก็ชวนเราไปกินข้าวเลย
กินข้าวกัน เดี๋ยวเราขึ้นทางนั้นไม่ได้เว้ย
วันนี้มีกาแฟแท้จากกระบี่มาให้ลองด้วย รสชาติก็ดีนะ บรรยากาศยามเช้าสดใสเต็มไปด้วยสีเขียวชอุ่ม ไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วที่ชอบอยู่กับธรรมชาติขนาดนี้ แต่ถ้าสุดท้ายมีเพื่อนร่วมเดินทางมันก็ดีอยู่นะ มันน่าจะดีนะที่เราได้ชี้โบชี้เบให้เขาดูสิ่งที่เราอยากให้ดู แต่ไม่เป็นไร เที่ยวคนเดียวไปก่อนละกัน ขับมาเรื่อยๆก็จะถึงสงขลา อยากบอกว่ามันปวดก้นมากเลยนะ ถึงแล้วครับสงขลาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ก็ตรวจโควิดกันก่อนนะก่อนเข้าบ้าน
ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะโดนด่าไหม
ก็อีกแล้วนะคะ เป็นไปตามระเบียบบ้านหลังนี้ ไม่เคยด่าว่าลูกสักคำ แต่วงเล็บตัวโตๆว่าทำก่อนแล้วค่อยบอกนะ
ดีใจไหมเซอร์ไพรส์วันแม่
แต่แต่มันถึงถึงเร็วกว่ารถยนต์นะ
ถึงแล้วเขาสบายวะลุย
แน่พ่อมี spoil เพิ่มด้วยจ้ะพ่อเข้าข้างดีจังเลย มาเรียนเชิญมาเที่ยวห้องเรา นี่เองห้องวาวา ตอนเรียนอยู่สงขลา นี่มันห้องเด็กเล็กเด็กอนุบาลหรือเปล่า ตุ๊กตาหมีเยอะเกิน มองที่ฝาผนังก็ฮานะ เคยไหมติดรูปดาราที่ชอบเอาไว้
You know it's way too late, regretting our mistakes. You got so head over heels crazy. Need to apologize, we went too far this time. Come a little closer, there's something I have to say.
I love you and I hate you
มาเย็น
hope you feel the same. Come a little closer, baby, please don't walk away. I love you and I,
เสื้อทำมาจาก
you got nothing to prove, baby, I know.
งานอะไรอะ
Right by me, I do right by you.
แมวชิ้นเดียว
Got nothing to prove, oh, baby, I know. We got this.
เดี๋ยวฟ้าไปสักไปสักผักเขาก็อยู่ร้านทำอยู่ประมาณตรงข้ามกับวัดวัดยางทอง ตอนวันไปต่างนี้มันตรงไปอยู่เทิร์นลาวเสียเวลา
It's way too easy to say stuff I never do.
คงมันไส้จังแล้วมันเคี้ยวมัน
How I feel, baby.
หลังจากใช้เวลาอยู่บ้านหนึ่งวัน ก็ถึงเวลาต้องเดินทางกลับ เราก็ต้องเอารถมาตรวจ
ปะได้ไหม
สรุปว่า
อู้นี่ไงเสียงมาแล้ว
นั่นไง เราก็โดนไปหนึ่งแผล
นั่นไง
ตัวเนี้ยน่ามาจากตอนมา
อุ้ยโชคดีที่มันแบบไม่หลุดมาจากตรงนู้นเนาะ
ดีนะมันไม่รั่วกลางทาง
Please don't walk away. I love you and I, yeah.
ได้เวลากลับแล้ว ชูสองนิ้วสู้ตายค่ะ
Nothing to prove, oh, baby, I know. We got this.
ขากลับแวะดูไซต์งานบ้านลูกค้าหน่อย พนักงานดีเด่นต้องเข้าและ ไปกันต่อยาวๆ ห้าชั่วโมงเศษๆ มันเหนื่อยกับรถบรรทุกนะ ตอนขากลับนะ มื้อเที่ยงแวะทานข้าวที่เขาพับผ้า ที่ขาดไม่ได้น้ำพริกแมงดาฝีมือพ่อ รู้ปะ เราโคตรชอบเลย
Hope you feel the same. Come a little closer, baby. Please don't walk away. I love you and I, yeah. You got nothing to prove, oh, baby, I know.
ค่ะ
We got this.
ระหว่างทางเราก็พักไปเรื่อยๆ เพราะอากาศร้อนมาก
ข้างทางมันจะมีนะพอมันน้ำสีเขียวเราจะรู้ว่าเป็นน้ำอ้อยใช่ไหม
แวะเมากับเขาไปเรื่อยแหละ
ขายน้ำกระท่อม <laughs> ขายน้ำกระท่อม
แล้วแบบ <laughs> ก็แบบเอ้ยจะแวะจะแวะคือแบบไม่ไหวแล้วอยากกินน้ำหวานใช่ไหม
มันร้อนนะ
ใช่แล้วแบบพี่จะเลี้ยวจะเลี้ยวเฮ้ยมันเขียวเขียวเอ้ยไม่ใช่นี่น้ำกระท่อมนี่หว่า
อากาศก็ร้อนมันก็ร้อนอีกน้ำกระท่อมสิเยอะ
ไม่มีน้ำอ้อยแล้วนะมีแต่น้ำกระท่อม
ขากลับหันไปเห็นเลขไมล์พอดี สวยมาก เจ็ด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  ขอให้ต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ว่าแล้วก็แวะทำบุญลงศพข้างทางสักหน่อย เพราะอีกนิดก็จะถึงภูเก็ตแล้ว แป๊บๆก็ถึงภูเก็ตแล้ว ถึงได้ในเวลา หกนาฬิกาตรงเป๊ะ ต้อนรับการกลับมาด้วยตีนไก่สักหน่อย การเดินทางครั้งนี้ก็งงในความกล้าของตัวเอง แต่สุดท้ายถ้าเราไม่เดินหน้า เราก็ไม่มีวันได้เดินสักที วันนี้ก็ได้สิวกลับมาหนึ่งเม็ด อีกไม่นานหน้าคงกระขึ้น แต่ไม่สน เก่งฝุดๆเลยแล้ว